อ้าวมากันแล้วสวัสดี อืม มา ทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> เด็กๆบอกว่าพี่ทองดี อย่ายกมือไหว้สวัสดีหนูหนูกลัวอายุสั้น <laughs> ก็มันติดอะเนาะ เวลาที่เราจะพูดสวัสดีทักทายเนี่ยมือมันก็จะขึ้นมา เป็นอัตโนมัตินั่นแหละคนไทยอ่ะสวัสดีเออ เห็นไหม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  แล้วจะพูดสวัสดีได้ไหมเนี่ยคงจะต้อง ดีไซน์การสวัสดีอ่ะ <laughs> เอามือไปทำอย่างอื่นเออสวัสดีไง สวัสดีเออเนี่ยเห็นไหมมือมันขยับมาเองอ่ะสวัสดี สวัสดีสสเลยพูดไม่ออกเลย <laughs> สวัสดีเด็กๆ <laughs> ท่านี้ดีไหมเนี่ย <laughs> เด็กๆเจอหน้าพี่ทองดีอ่ะ ก็ยกมือไหว้พี่ทองดีก่อนสิอ่ะ เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย ไหนไหว้ยัง สวัสดีครับไหว้สิอ๋อพี่ทองดีจะได้ไหว้สวัสดีครับอืม อายุยืนนะอายุยืน <laughs> หลังจากคลิปที่เราแกะพัสดุของน้องมีนไป ที่น้องมีนส่งของมาเผื่อ ให้แจกเด็กๆนี่ ทั้งสมุดอันนี้ และก็ของอันนี้ที่พี่ทองดีถามคำถามเด็กๆไป เพื่อลุ้นรางวัลสี่รางวัล คำถามที่พี่ทองดีถามเด็กๆไปนะครับในซองลุ้นที่น้องมีนส่งมาให้พี่ทองดีเนี่ยมีของอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วเป็นสกุชชี่กี่ชิ้น เด็กๆเข้ามาตอบกันเยอะแยะเลยพร้อมจะมาดูหรือยังว่า ใครตอบถูกบ้าง มา เปิด ใครจะเป็นผู้โชคดี ของในซองลุ้นของน้องมีนที่ส่งมาให้พี่ทองดี มีอยู่ทั้งหมด เตรียมตัว หนึ่ง และ สอง ใครตอบสองชิ้นบ้างใครตอบสองชิ้น ผิด ไม่อีกชวงสาม และ ใครตอบสามชิ้นบ้างครับเย้ ดีใจด้วยผิด สี่ นี่บัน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  ห้า นี่ ห้าแล้วก็มีอีกไหม หก หกชิ้นหกชิ้นหกชิ้น ใครตอบหกชิ้นรีบมาแสดงตัวเลยเพราะว่า คุณตอบผิด <laughs> มีอีกเออหกแล้วนะพี่ทองดีโดนเด็กด่าแน่ <laughs> <laughs> หลอกหลอกหลอก หกแล้วก็ เจ็ดชิ้น นี่ แปดชิ้น ใครตอบเก้าชิ้นมีไหม มีไหม เก้านี่ เป็นถั่วนี่น่ารักดีบีเก้าชิ้น หมด หมดหมดหมดถ้าตอบเก้าชิ้นแสดงว่าคำตอบข้อแรกเด็กๆตอบถูกแล้วทีนี้มาดูว่าเป็นสกุชชี่กี่ชิ้น รองเท้าแตะหนึ่ง เป็นสอง สาม สี่ บันห้า และ หก เพราะฉะนั้นถ้าใครตอบว่า ข้อหนึ่ง เก้า ข้อที่สองเป็นสกุชชี่หก เด็กๆตอบถูกแต่ว่า <laughs> พี่ทองดียังไม่เห็นมีเด็กๆตอบถูกเลยของเนี่ยพี่ทองดีเก็บไว้เล่นเองนะ <laughs> ไม่ได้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 เอาอย่างนี้นะครับ ช่วงเนี้ยเด็กๆพากันไปเที่ยวสงกรานต์กันหมดเลย เดี๋ยวเด็กๆกลับจากสงกรานต์มาพี่ทองดีจะ รวบรวมของแจกที่มีทั้งหมดนะครับ ทั้งของที่น้องนิวส่งมาแล้วก็ของพี่ทองดีด้วยเนี่ยมาจัดกิจกรรมร่วมสนุกกับเด็กๆกันอีกทีหนึ่งคอยติดตามชมกันนะครับใครเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์ต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ขอให้เด็กๆเดินทางไปและกลับอย่างปลอดภัย บอกคุณพ่อคุณแม่ให้ค่อยๆขับรถนะครับสนุกสนานกับสงกรานต์อย่างเต็มที่เล่นน้ำอย่างสุภาพด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสสสสส สวัสดีครับมา บ๊ายบายไอ้มือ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 บ๊ายบาย